ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเพปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา คนตกต่ำ
ครับผม
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงเลย
คือเรื่องนี้อย่างที่ อ่า ถ้าทุกคนที่เคยฟังอ่ะ จุดเริ่มต้นคือมันต่อเนื่องกันครับ
ครับ
คือเรื่องของน้าศรีคือแม่ของเขื่อน
อืม
ถ้าพี่เป้จำได้นะ
จำได้ครับ
อ่า
ครับ
ก็ต้องต้องก่อน ก่อนอ่า ก่อนที่จะเล่าต้องขอโทษพี่เป้ก่อนนะครับ ที่ให้ตาม <laughs> พอดีเจอเรื่องหนัก
ไม่เป็นไรครับ ค่อย ๆเล่านะ
ครับผม
ใจเย็น ๆ นะอืม
โอเค
ๆ
โอเคครับผมอย่างที่ถ้าทุกคนได้ฟังนะครับผมเรื่องที่จุดเริ่มต้น คือเป็นเรื่องของเขื่อน
ครับ
เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องอ่าเพื่อนของผมเล่าให้ฟังชื่อพรตครับผมพอหลังจากที่น้าศรีน้าศรีเสียเขื่อนไปเสียอ่าก็คือลูกชายของเขา
ครับ
ครับผมจนเสียสติเป็นบ้าเป็นบอแล้วครับผม ก็น้าศรีก็เพ้อโดยการที่เอาตุ๊กตานะฮะ
อืม
ตัวเล็กๆมาอุ้มทำเสมือนว่าเลี้ยงเด็กเลี้ยงลูกอะครับผม
โอ๊ย เออ
แล้วก็คอยร้องเพลงกล่อม โอ๋เดินตามหมู่บ้าน
โอ๊ยครับ
ครับผม ทุกคนในหมู่บ้านเห็นอย่างนั้นก็ได้แต่สงสารเวทนาครับผม แต่เขาทำอะไรไม่ได้
เออ
เพราะว่าน้าศรีตัวคนเดียวและหลังจากที่ลูกชายเสียไป
ครับ
ก็มีคนจุนเจือครับผมคอยช่วยเหลือบ้างอะไรบ้างเอาข้าวปลาน้ำไปให้ เวลาผ่านไปครับผม เรื่อยๆเหตุการณ์แบบเนี้ย จนกระทั่ง วัดแถวหมู่บ้านมีงาน งานก็มีไม่กี่คืนครับผมมีตามตามงานทั่วไปเก้าคืน ชาวบ้านเขาก็ไปเที่ยวกันปกติน้าศรีก็ไปนะครับผมเขาก็เดินเตะๆอย่างให้ชาวบ้านเขาเห็น
ครับ เออ
ก็เขาไม่ได้ถือสาอะไรเพราะว่าคนเสียสติคนบ้า
ครับ
เพราะหลังจากงานวัดจบลงฮะได้สักอาทิตย์หนึ่ง สังเกตเหมือนน้าศรีเขาจะอาการเปลี่ยนไป
อืม
ชาวบ้านเขาบอกว่าเหมือน อ่าขอโทษนะอีสีเนี่ยมันดูเงียบไปแล้วดูแบบดูเฉาดูเศร้า
อืม
ปกติมันจะอุ้มเด็กอะไรเงี้ยอ่าร้องโอตุ๊กตาของมันเป็นเรื่องปกติแต่
ครับ
ลักษณะอาการตอนเนี้ยที่น้าศรีเป็นอยู่อ่ะมันผิดปกติ
อืม
จนสังเกตได้ แต่ทุกคนในหมู่บ้านก็ไม่ได้สนใจอะไรมากครับผมก็สงสารด้วยความที่ทุกคนเข้าใจว่าน้าศรีเนี่ยเป็นบ้าเป็นบอ
อืม
ก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก
ครับ
พอหลังจากนั้นคนในหมู่บ้านนะครับผมเห็นน้าศรีเป็นแบบนั้นเหตุการณ์ก็เป็นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆผ่านมาสี่วันหรือห้าวันน้าศรีหายตัวไปครับ
อืม
ชาวบ้านสังเกตว่าไม่เห็นน้าศรีเนี่ยมาสี่ห้าวันแล้วเกือบอาทิตย์แล้วพจน์เล่าให้ฟังว่าพ่อของพจน์นั้นฝันถึงน้าศรีครับ
ครับ
ฝันว่าน้าศรีเนี่ยมายืนอยู่อยู่หน้าบ้านแต่มาในลักษณะตัวมอมดำเมี่ยมเลย
อืม
ลักษณะเหมือนดินเต็มตัวเลยครับ
ครับ
แต่ไม่ได้พูดอะไรครับมายืนแล้วก็ทำท่าลักษณะเอามือเนี่ยจับที่คอเหมือนจะบอกว่าหายใจไม่ออก
อืม
พอพ่อของพจน์ฝันแบบนั้นก็รู้สึกเป็นห่วงครับเพราะว่าพ่อของพจน์เนี่ยเป็นเพื่อนกับน้าศรีเพราะพ่อของพจน์เป็นลิเกด้วยเหมือนกัน
ครับ
พ่อของพจน์ก็เลยนัดรวมตัวเพื่อนอยากจะตามหาน้าศรี
เออ
คือนัดรวมตัวกันก็ได้สักประมาณสี่ห้าคนครับผมรวมของพ่อพจน์ด้วย
ครับ
ก็ตกลงกันครับจะออกตามหาน้าศรีโดยเริ่มจากบ้านน้าศรีน้าศรีเองเลยก็รวมตัวกันไปตกลงกันไปถึงบ้านน้าศรีพอถึงหน้าบ้านพ่อของพจน์ก็แบ่งหน้าที่ให้เพื่อนๆอีกสี่คนผมจะเรียกเป็นพี่หนึ่งพี่สองพี่สามพี่สี่เลยแล้วกันนะครับ
ครับ
พ่อของพจน์ก็บอกว่าไอ้หนึ่งไอ้สองเดี๋ยวมึงเข้าไปในบ้านนะไปตรวจดูส่วนไอ้สามมึงไปทางซ้ายข้างนอกไอ้สี่มึงออกไปทางขวาข้างนอกเดินรอบๆเดี๋ยวกูรออยู่หน้าบ้านพอสั่งเสร็จเรียบร้อยครับผมทุกคนก็เดินเข้าไปในบ้านพ่อของพจน์ก็รออยู่ผ่านไปสักไม่ถึงชั่วโมงครับพี่สามเนี่ยเดินออกมา
อืม
แต่หน้าซีดออกมาเลยครับ
ครับ
เดินออกมาพ่อของพจน์เห็นแบบนั้นก็สังเกตได้ว่ามันมีอะไรผิดปกติ
อืม
ก็ถามพี่สามว่ามีอะไร
ครับ
พี่สามก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันช่วงเวลาที่ไปหาตอนนั้นคือเป็นช่วงโพเพใกล้จะมืดแล้วนะครับ
ครับ
พอพี่สามเดินออกมาได้สักพักหนึ่งพี่สองเดินออกมาจากตัวบ้าน แต่ลักษณะรีบเดินออกมาเหมือนตกใจอะไรสักอย่าง
อืม
พ่อของพจน์ก็สังเกตแต่ไม่ได้ถามอะไรละเพราะว่าเหมือนจะรู้ได้ว่าเจออะไรสักอย่าง
เออ
พอพี่สองเดินออกมาได้สักพักหนึ่งพี่หนึ่งก็วิ่งออกมาจากทางขวาตัวบ้าน
ครับ
ไม่ได้อยู่ในบ้านนะคะคือวิ่งออกมาเห็นอย่างนั้นแล้วพี่สามก็บอกว่าอ่าเฮ้ยเรียกไอ้สี่ออกมาเถอะแล้วกลับกันทุกคนก็ได้รอครับผมแล้วก็เรียกพยายามเรียกพี่สี่แต่พี่สี่เนี่ยเขาหายไปนานไม่ออกมาสักที
ครับ เออ
ตอนนั้นมืดแล้วครับผมประมาณทุ่มสองทุ่มแล้วทุกคนก็เป็นห่วงเลยตัดสินใจออกตามหาพี่สี่ก็เดินเข้าไปฮะไปจนทะลุไปหลังบ้านไปเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งก็เดินกันไปอ่าส่องไฟฉายไปฮะไปเห็นพี่สี่เนี่ยนอนสลบอยู่ตรงต้นไม้
ครับ
แล้วข้างๆพี่สี่เนี่ยมีศพน้าศรีนอนอยู่ครับ
เฮ้ย
แต่ลักษณะศพน้าศรีเนี่ยคือเปื่อยยุ่ยคอขาดครับ
เออ โอ้โฮ
มองขึ้นไปบนต้นไม้
เออ
เห็นเชือกทุกคนก็เดาได้ว่าน่าจะตายมาหลายวันแล้วจนเนื้อยุ่ยแล้วก็ศพเนี่ยตัวเนี่ยก็ร่วงลงมา
ครับ
ทุกคนเห็นอย่างนั้นก็เลยรีบหามพี่สี่กลับแล้วก็ไปตามให้คนนำมาเก็บศพน้าศรีก็ส่งให้หมอครับผมตรวจเช็คดูชันสูตรดูก็ไม่ได้พบอะไรหมอก็วินิจฉัยว่าคือผูกคอตายปกติ
ครับ อืม
ก็จัดงานศพแต่ระหว่างงานศพนะครับผมทุกคนก็มางานศพมีวันที่สองหรือที่สามผมจำไม่ได้ว่าศพนะอ่ารูปน้าศรีเนี่ยร่วง
อืม
แล้วก็แตก
ครับ
พระก็มาสวดนะครับผมพอหลังจากที่พระสวดเสร็จก็เดินเดินออกมากำลังจะกลับวัดมีพระองค์หนึ่งเดินมาหาพ่อของพจน์ครับแล้วได้บอกกับพ่อของพจน์ว่ามันยังไม่จบหรอกนะ
เออ
กว่าเขาจะได้ความยุติธรรมอ่ะมันถึงจะจบ
ครับ เออ
พอพ่อของพจน์ได้ยินอย่างนั้นก็ได้เก็บไว้ครับผมยังไม่ได้พูดบอกใครพูดกับใคร
อืม
พอหลังจากจบงานศพน้าศรีแล้วพ่อของพจน์ก็เลยนัดรวมตัวเพื่อนอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะมาคุยกันเรื่องวันนั้นที่ไปหาตามหาน้าศรี
ครับ
เพราะอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรกันขึ้น
ครับ
ก็รวมตัวกันมานั่งกินกันครับที่บ้านเขาที่บ้านพ่อของพจน์ พ่อของพจน์ก็ถามว่า ไอ้สามมึงเดินออกมาคนแรกมึงเล่าก่อนเลย
อืม
ว่ามึงเจออะไรมึงเป็นอะไร
ครับ
พี่สามเขาก็บอกเลยว่าพอแบ่งหน้าที่กันเสร็จแล้วใช่ไหมกูก็เดินไปตามทางของกูไปทางซ้ายกูก็ส่องไฟฉายแต่ลักษณะตอนนั้นมันเริ่มมืดแล้วเดินยังไม่ถึงหลังบ้านเลยพี่สามนะได้ยินเสียงตึ้ง
อืม
ตึ้งพี่สามก็ตามมองหาเสียงครับก็มองหาไม่เจอว่าส่องไฟฉายไปไปรอบๆก็ไม่เจอแล้วก็ได้ยินอีกตึ้ง
ครับ
ตึ้งแต่ทีเนี้ยเสียงมันมาจากบนหลังคาครับ
อืม
พี่สามก็ได้ส่องไฟฉายตามหาเสียงเสียงนั้นขึ้นไปข้างบนปรากฏว่าพี่สามน่ะเขาเห็นน้าสียืนแล้วก็ทืบเท้าอยู่บนหลังคาอยู่ครับ
เออ ๆ
พี่สามเห็นอย่างนั้นก็ตกใจครับหน้าซีดรีบเดินออกมาเลยและพ่อของผมก็ถามพี่สองต่อไอ้สองมึงแล้วมึงเจออะไรพี่สองก็เล่าว่าก็เข้าไปบ้านในบ้านกับไอ้หนึ่งนั่นแหละก็แบ่งกันเข้าไปลักษณะบ้านของน้าสีเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเอ่อสี่เหลี่ยมปกติครับแล้วทางขวาจะมีห้องนอนสองห้องติดกันมองทะลุไปข้างหลังจะเป็นประตูเปิดไปเป็นครัวและซ้ายมือเป็นห้องน้ำ
อืม
พี่สองก็ตกลงกับพี่หนึ่งว่าเดี๋ยวเข้ากันคนละห้องไอ้หนุ่มมึงเข้าห้องแรกนะกูเข้าห้องสองก็เช็คกันไปเช็คกันมาครับผมและสักพักหนึ่งพี่สองเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงจากในครัวเหมือนอะไรร่วงสักอย่างโพลงเพลงโพลงเพลงพี่สองก็ตะโกนบอกพี่หนึ่งว่าเฮ้ยไอ้หนึ่งมึงไปดูสิเสียงอะไรร่วง
อืม
พี่หนึ่งก็บอกว่ากูยังเคลียร์ไม่เสร็จยังดูไม่เสร็จมึงก็ไปสิ
ครับ
พี่สองได้ยินแบบนั้นก็เลยโอเคกูไปดูเองก็เปิดประตูออกจากห้องนอนแล้วก็เลี้ยวขวาไปพอเปิดประตูไปก็จะเจอห้องครัวยาวๆปรากฏว่าในครัวไม่มีอะไรเลยค่ะจานชามหม้อไหไม่มีอะไรสักอย่าง
ครับ
พี่สองก็สงสัยครับแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากสงสัยจะเป็นแมวหรือเป็นหมาอะไรสักอย่าง
อืม
พอคิดอย่างนั้นยังไม่ทันอะไรเลยฮะเสียงจากซ้ายมือในห้องน้ำจะเหมือนว่ามีคนตักน้ำราดตัวลักษณะเหมือนมีคนอาบน้ำอะสองขันสู้สู้
เออ
พี่สองได้ยินแบบนั้นก็คิดว่าหรือน้าสีจะอยู่ในนี้
อืม
ก็เลยเดินเข้าไปในห้องน้ำเพื่อที่จะเปิดไปดู
ครับ
ปรากฏว่าน้ำในอ่างก็ไม่มีครับพื้นก็ไม่เปียกพี่สองรู้ได้เลยว่าโดนเขาแล้ว
อืม
ไม่รู้ว่าโดนใครหรือโดนอะไรแต่รู้ได้ว่าคือสิ่งที่มองไม่เห็นแน่นอนพี่สองก็รีบเดินออกมาเลยฮะโดยที่ไม่ได้บอกพี่หนึ่งพี่หนึ่งก็อยู่ในห้องนอนห้องแรกอยู่
ครับ
พอพี่หนึ่งพี่สองเล่าจบพี่หนึ่งก็เออเอ่ยขึ้นมาว่ากูถึงว่าทำไมในบ้านเงียบจังกูก็ตรวจหาในห้องนอนต่อเรื่อยๆพอมึงออกไปตรวจครัวกูก็หาหาหาไปหามามุมขวาบ้านน่ะในห้องนอนน่ะมันจะมีหน้าต่างพี่หนึ่งก็เปิดหน้าต่างออกไปครับเปิดออกไปมันจะวิวมันจะเห็นต้นมะพร้าวต้นหนึ่งอยู่ข้างบ้าน
อืม
ด้วยความที่เป็นบ้านชั้นเดียวฮะ
ครับ
เปิดออกไปพี่หนึ่งก็เห็นเหมือนลักษณะมีเท้าคนคู่หนึ่งยืนอยู่หลังต้นมะพร้าว
เออ
พี่หนึ่งก็สงสัยสงสัยจะอาเอ้ยไอ้สี่หรือเปล่าเพราะว่าไอ้สี่เดินอยู่ทางขวาพี่หนึ่งก็เรียกแต่ว่าไม่มีใครตอบ
ครับ
แต่ว่ายังเห็นเท้าคู่นั้นอยู่พี่ด้วยความที่เป็นบ้านชั้นเดียวก็เลยข้ามออกจากอ่าทางหน้าต่างได้ครับก้าวออกได้ก็ข้ามหน้าต่างไปก็ตั้งใจจะเดินไปหลังต้นมะพร้าว
อืม
พอเดินไปถึงปุ๊บปรากฏว่าไม่เจอใครอีกแล้วครับผม
ครับ
พี่หนึ่งเห็นอย่างนั้นก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็เลยหันหลังจะกลับเข้าห้องนอนต่อปรากฏว่าพี่หนึ่งเห็นมือซีดๆอันหนึ่ง
อืม ครับ
เอื้อมมาจับหน้าต่างแล้วก็ปิดหน้าต่างปึ้ง
อุ๊ย
พี่หนึ่งก็วิ่งออกมาข้างหน้าบ้านเลยครับมาหาพ่อของพจน์เลยพอทุกคนเล่าจบแล้วก็หันไปมองพี่สี่ครับ แอล ไอ ซี วันนั้นน่ะมึงเจออะไร
ครับ
พี่สี่ก็บอกว่ามึงน่ะเจอกันแค่แวบๆหรือได้ยินเสียงกูเนี่ยตัวเป็นๆเลย
อืม
พี่สี่เขาก็เล่าว่ากูก็เดินออกทางขวาไปนี่แหละก็เดินไปเรื่อยๆกูน่ะเป็นคนกลัวผีกูก็รีบเดินเดินเดินไปให้ถึงหลังบ้านแล้วก็จะรีบเดินออกมาปรากฏว่ากูเดินไปหลังบ้าน ตรงหลังบ้านมันจะมีโอ่งใหญ่ๆบ้านสมัยก่อนมันจะมีโอ่งไว้รองน้ำฝนนะครับผม
ครับ
ก็หันไปทางซ้ายก็มองเห็นโอ่งใหญ่ๆเลยพี่สี่เขาได้ยินเสียงเหมือนลักษณะคนขูดโอ่ง
อืม
พี่พี่พี่เป้เคยได้ยินไหมแบบเวลาเขาจะล้างโอ่งอ่ะ
เคย เขาจะใช้
เขาจะ
สารส้มแกว่ง
อ่ะแบบสารส้มแล้วก็อ่าขันน่ะตักน้ำออก
อืม ครับ
ใช่มันขูดคืดคืดคืดพี่สี่ก็ได้ยินอย่างนั้นก็เริ่มกลัวแล้วครับผมแต่ว่าด้วยความที่มาตามหาน้าสีก็เดินเข้าไปใกล้ๆพอเดินเข้าไปใกล้ๆไม่ทันไรเลยฮะพี่สี่เห็นน้าสีน่ะกระโดดออกจากโอ่งแล้วก็วิ่งไปทางหลังบ้าน
เฮ้ย เออ
พี่สี่เห็นอย่างพี่สี่เห็นอย่างนั้นก็วิ่งตามครับผมไม่ได้สนใจเลยไม่ได้รู้ว่าใครจะอยู่หรือเปล่าก็วิ่ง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 ตามไปแต่น้าสี่ก็วิ่งไวมากครับ
ครับ
แต่ก็ยังเห็นหลังไวๆพอวิ่งตามไปอ่ะมันมองไปรอบๆเป็นป่าหมดเลยฮะ
ครับ
พี่สี่ก็ฉายไฟฉายมองรอบๆไปเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วสังเกตเห็นเหมือนน้าสีเนี่ยวิ่งเข้าไปหลังต้นไม้พี่สี่ก็พยายามจะวิ่งไปดักอีกทางฮะ
อืม ครับ
พอวิ่งเข้าไปใกล้ๆพี่สี่ชนเข้ากับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็หงายท้อง
อืม
แล้วไอ้สิ่งสิ่งนั้นที่พี่สี่ชนน่ะล่วงหล่นมาบนตัวพี่สี่ครับ
เออ ๆ
พี่สี่เอาไฟฉายส่องปรากฏว่าเป็นศพของน้าสีอ่ะ
โอ้โฮ
หล่นมาทับตัวของพี่สี่แล้วน้ำเลือดน้ำหนองที่มันหนังเหี่ยวเหี่ยวยุ่ยยุ่ยอะครับ
ครับ
ไหลเต็มหน้าเต็มตัวเข้าปังเข้าปากเต็มหมดเลยฮะจังหวะนั้นแหละครับพี่สี่ก็เลยสลบไปน็อกไป
อืม
และทุกคนก็เลยตามมาเห็นพอทุกคนได้เล่าเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นไม่กี่วันฮะน้าสี่ก็เริ่มแบบเหมือนออกอาละวาดฮะ
อื้อฮือ เออ
พอตกดึกๆชาวบ้านก็จะได้ยินเสียงน้าสีอ่ะ
ครับ
อ่าเดินเหมือนเหมือนเดินตามหมู่บ้านฮะเดินตามซอยโดยที่ร้องเพลงกล่อมเด็กไปด้วย
อืม
อย่างที่เรื่องแรกที่ผมร้องให้ฟังค
คืรับเออ
อเพลงนั้นแหละฮะ
ๆ
ก็ร้องตามหมู่บ้านอะไรเงี้ยทุกคนก็ไม่รู้จะทำยังไงฮะไม่รู้จะสืบยังไงพ่อของพจน์ที่ได้ที่จำคำจากพระมาก็เก็บไว้อยู่คนเดียวไม่รู้จะทำยังไงจะสืบยังไงว่าใครทำนะสีแต่เวลาผ่านไปไม่นานฮะ มีอยู่วันหนึ่งมีคนน่ะ ผูกคอตายที่ใต้ต้นไม้ต้นเดียวกับที่น้าศรีผูกคอตายฮะ
อืม
ชาวบ้านก็สงสัย ก็รวมตัวกันไปดูครับ ปรากฏว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
ชื่อว่าจอร์จ
อืม
ชาวบ้านในนี้รู้กันดีครับว่าจอร์จเนี่ยเป็นคนติดยา
ครับ
แต่ว่ามาผูกคอตายทำไมทุกคนก็สงสัย ก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะว่ามันคนติดยาไม่มีญาติพี่น้องอะไร แล้วอีกไม่นานครับ หลังจากมีคนไอ้จอร์จเนี่ยผูกคอตาย พ่อของพจน์ก็มาเล่าให้พจน์ฟังว่าทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาได้รับแจ้งจากทางตำรวจว่ามีคนน่ะเข้ามารับสารภาพมอบตัว
อืม
ว่าร่วมมือกันฆ่ากับนะร่วมมือฆ่าน้าศรี
เออ
ร่วมมือกับไอ้จอร์จ
เออ ๆ
ครับผมตำรวจเล่าว่าคือเขาก็อยู่บนโรงพักปกติฮะอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนของจอร์จคือชื่อไอ้สนนะฮะ
ครับ
จู่ๆไอ้สนเนี่ยมันวิ่งมาจากไหนไม่รู้มันก็วิ่งมาหาอ่าตำรวจบอกว่าผมยอมแล้วผมผมผมรับสารภาพแล้วผมไม่เอาแล้วผมอยู่ไม่ได้แล้ว
ครับ อืม เออ
ด้วยท่าทีลุกลี้ลุกลนครับตำรวจก็ถามเฮ้ยมึงจะจู่ๆมึงจะมาอะไรกูจับมึงไม่ได้หรอกมึงไม่มีเหตุก่ออะไรเงี้ย
เออไม่มีหลักฐานอืม
กูจับมึงได้ไง ไม่มีหลักฐานก็ไอ้สนเนี่ยมันก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่งานวัดเนี่ยจบลงได้สักอาทิตย์หนึ่งงานวัดคืนสุดท้ายครับผมพูดผิดงานวัดคืนสุดท้ายจบลงไอ้สนกับไอ้จอร์จเนี่ยมันนัดกันไปเล่นยา
ครับ
ที่บ้านร้างหลังหมู่บ้านก็คือบ้านน้าศรีครับ
อืม
แต่ว่าวันนั้นน่ะไม่มีใครอยู่น้าศรีก็ไม่อยู่ไอ้สนกับไอ้จอร์จก็ไปเล่นครับผมเล่นยาตามประสาเล่นได้สักพักหนึ่งช่วงประมาณสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มก็จำไม่ได้น้าศรีเขากลับมาที่บ้านครับ
ครับ
แล้วน้าศรีครับผมถึงว่าเขาจะเป็นบ้าเป็นบอเสียสติแต่เขาไม่ได้น่าเกลียดคือรูปร่างเขาคือเป็นนางเอกลิเกครับผมก็ขาว
อืม
ไอ้จอเห็นแบบนั้นครับผมคือขนองครับ
เออ
ตัดสินใจข่มขืนน้าศรี
โอ้ โฮ เออ
รวมหัวกันกับไอ้สน
เออ
ข่มขืนกันไอ้จอร์จเป็นคนทำคนแรกครับ
ครับ
สำเร็จสำเร็จด้วยแล้วพอจะสับเปลี่ยนเป็นไอ้สน
อืม
น้าศรีเขาลิ้นดิ้นหลุดครับ
ครับ
เขาก็วิ่งหนีหายไปวิ่งหนีหายนี่วิ่งหนีหายไปปุ๊บผ่านมาไม่กี่วันครับผมไอ้สนมันก็มาบอกไอ้จอร์จอีกว่าเอ้ยไปบ้านศรีต่อ
อืม
เผื่อเจอมันวันนี้กูต้องเอาให้ได้
โอ้โฮ
ด้วยความที่บ้ายาครับผม
เออ
ก็ไปดักรอน้าศรีน้าศรีก็มาอีก
ครับ
ทีนี้ ไอ้สนเป็นคนแรกครับผมก็ตั้งใจตัดสินใจจะข่มขืนจะทำให้สำเร็จแต่ว่าน้าศรีเขาดิ้นแล้วเขาก็ร้องฮะร้องขอความช่วยเหลือ
อืม ครับ
ไอ้สนไอ้สนเห็นอย่างนั้นหยิบตุ๊กตาที่น้าศรีอุ้มอยู่ทุกวันนะฮะ
อืม ๆ
ปิดจมูกปิดหน้า
ครับ
ไม่ให้ร้องผลสุดท้ายของผมน้าศรีเสีย
หมายถึงว่าหมายถึงว่าเอาตุ๊กตากด
ชีวิต
กดไปที่ปากจมูกของน้าศรี
ใช่ครับผม
เออ ๆ
ผลสุดท้ายน้าศรีก็สิ้นลมครับผมเสียชีวิต
ครับ
ไอ้สองคนเห็นอย่างนั้นก็ตกใจครับผมไม่คิดว่าจะฆ่าคนตายโดยจัดการอำพรางคดีครับผมอุ้มน้าศรีไปที่ต้นไม้ใหญ่หลังบ้าน
เออ
โดยจัดฉากเอาเชือกผูกคอน้าศรีเหมือนว่า
ผูกคอตาย
น้าศรีผูกคอตาย
เออ
ครับผมก็เสร็จสรรพเรียบร้อยตำรวจเขาก็เลยโอเคอ่าก็เลยจับไอ้สนเนี่ยเข้าคุก
ครับ
เพราะว่าไอ้สนมันบอกว่ามันอยู่ไม่ได้น้าศรีเนี่ยมาเหยียบหน้าเหยียบหน้าอกมันทุกคืนเลย
ครับ
และแบบลักษณะที่มาเวลาจะนอนเนี่ยครับผมน้าศรีเหยียบบนอกแล้วก็แบบอ้าปากน้ำเลือดน้ำลายน้ำหนองอ่ะ
อื้อฮือ
ย้อยใส่หน้า
ครับ
ทุกคืนเป็นอย่างนี้ทุกคืนครับผมจนไอ้สนทนไม่ไหวก็เลยมารับสารภาพ
ครับ
พอหลังจากนั้นไม่นานครับผมอ่าข่าวก็แว่วมาว่าไอ้สนเนี่ยตายในคุก
อืม
เขาบอกกันว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันจริงหรือเปล่าเพราะว่าไม่เห็น
ครับ
เขาบอกว่าไอ้สนเนี่ยลักษณะการตายอ่ะตำรวจบอกว่าเพื่อนในห้องขังนะเห็นมันพยายามจะเอาหัวเข้าไปในซี่กรงห้องขังอะครับผมที่เป็นช่องๆอะพยายามจะเอาหัวยัดเข้าไป
ครับ
แล้วเป็นอย่างเงี้ยทุกวันครับผมบางวันก็เอาวิ่งเอาหัวชนกำแพงบ้างอะไรบ้างจนวันที่มันตายครับผมเขาบอกว่าหัวมันเนี่ยเข้าไปในซี่กรงช่องช่องซี่กรงยังไงไม่รู้
อืม
คือคอหัก
ครับ
คาคาช่องเลยครับผม
เออ
นะฮะก็ก็ไม่มีใครเห็นน้าศรีอีกเลย
ครับ
ก็เรื่องที่ประมาณนี้แหละฮะ
โอ้โฮ เท่ากับว่า โอ้โฮ น้าศรี เดี๋ยวก่อนนะ
สงสารสงสารมากเลยครับผม
ใช่ครับ เรื่องก่อนนั้นจุดเริ่มต้น ก็คือเขื่อนลูกของเขาที่เสียชีวิตอะ จนทำให้น้าศรีเนี่ยเป็นบ้าเป็นบอ
ครับ ใช่ฮะ
นะครับ ก็เอาตุ๊กตาตัวเองนะครับมากล่อมลูก แล้วก็เป็นบท เป็นบทกล่อมลูกที่
ใช่
คุณตาลเคยร้องเอาไปเมื่อ เมื่อเรื่องของจุดเริ่มต้น แล้วจากนั้นมาก็คือใช้คำว่าเป็นบ้าเป็นบอ เดินตามข้างทาง เดินตามงานวัดงานวา อุ้มตุ๊กตาไปด้วย
ครับผม
แล้วก็กล่อมลูกแบบนี้ไปด้วย จนชาวบ้านแถวนั้นก็คิดว่ายายศรีเนี่ย
ใช่
นะ ก็คือคนบ้าไปแล้ว ก็คือเขาไม่ได้สนใจอะไร แต่มันมีไอ้ ไอ้ ไอ้คนที่บางคนต้องใช้ ต้องใช้คำว่า ไอ้เดนมนุษย์นะฮะ ที่ไปแอบพียาเล่นยากัน
ครับ
แล้วทำให้เกิดคึกคะนอง เห็น เห็นยายศรีอยู่ในบ้านนะครับ เกิดตัณหาขึ้นมาจับยายศรีข่มขืน แล้วก็อาจจะพลั้งมือด้วยการที่ยายศรีเขาขัดขืน เอาตุ๊กตาปิดปากปิดจมูก
ใช่ครับ
จนทำให้แบบขาดอากาศหายใจ แล้วก็เลยอำพรางคดีโดยการอุ้มยายศรีขึ้นไปผูกคอตาย ทำเหมือนเป็นยายศรีฆ่าตัวตาย
ใช่
เฮ้ย มันโหดร้ายมากนะ เรื่องเนี้ย แล้วก็
คือ
แล้วก็ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันเหมือนเวรกรรม ไม่รู้ว่าคนตาย คนที่ทำเนี่ย เจออะไร คนแรกเลยจำได้ป่ะ ที่เขาไปผูกคอตายที่เดียวกับยายศรีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะอะไร
ไอ้ส่วน
เออ
ไอ้ไอ้อ่ะไอ้ส่วนมันมันมันบอกว่าเหมือนไอ้โพสต์มันเล่าให้ฟังว่าไอ้ส่วนมันสารภาพกับตำรวจว่ามันแยกย้ายหลังจากที่จัดฉากแล้วมันแยกย้ายกันกบดานไอ้จอร์จแล้วมาเจออีกทีไอ้จอร์จเนี่ยมันเพ้อไปแล้วครับผมว่าก็พูดอยู่คำเดียวไอ้อีสี่มันจะมาเอากูอีสี่มันจะมาเอากูแค่เนี้ย
อาๆครับ อืม เออน่าน นั่นก็แปลว่าน่าจะ ยายศรีน่าจะมาหลอก เออ ส่วนอีกคนหนึ่งที่อยู่ในคุก นั่นก็แปลว่าเหมือนกัน น่าจะเจอเหตุการณ์เดียวกันเหมือนกัน เออ ไปทำเขาอย่างงั้นน่ะ เขาเสียใจมา มากับเรื่องลูกแล้วอะ แล้วมาเจอกับเรื่องแบบเนี้ยนะครับ
โอ้
เออ นะครับ
เวรขนาดนำเลย
ใช่ครับ คือทุกวันเนี้ย ผม พี่เคยภาวนาเหมือนกันนะ อยากให้คดีแบบเนี้ย คดีที่ผู้หญิงคนหนึ่ง หรือว่าคดีที่ถูก ถูกฆาตกรรมเอยก็ดี หรือล่วงละเมิดทางเพศ หรืออะไรเงี้ย แล้วก็โดยการปิดปาก โดยการฆ่าเนี่ย อยากให้
ครับ
อยากให้นะ อยากให้มัน มันเหมือนกับเรื่องเนี้ย โดยกับการที่ว่า อ่า ผีวิญญาณของคนตายเนี่ย ไปไปหลอกเลย
จริง
เออ
จริงจริงผมก็อยากไปทำ
เออจริง ๆ นะ คือมันจะได้แบบรวดเร็วทันใจ แล้วก็แบบ
ใช่
ตกไปตามกรรมอะ มันจะได้สะใจ เราดูหนังเนี่ยมัน มัน มันน่ากลัว แต่ว่ามันได้ความสะใจ ได้ความรู้สึกว่า เออ มัน มันหายแค้นกับคนที่มันทำแบบเนี้ย
ใช่ครับสะสมดี
โอ้ ใช่ แต่ว่าทุกวันเนี้ยมัน
ครับ
มัน มันอาจจะไม่ ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะ
อืมใช่ครับผม
เออ นะครับ
โอ้ ฟังผมผมนั่งฟังอยู่ก็จุกออกเหมือนกัน
ใช่ครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับ คนตกต่ำ
ใช่
คนตกต่ำในเรื่องนี้ก็คือยายศรีเนี่ยแหละครับ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
เออ นะครับ
ตามจริง
อา นะ แล้วก็เห็นว่ายังไงเกี่ยวกับอีกเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องแฟนจะ
ๆแฟนอ๋อ
จะเล่าไหม หรือว่าถ้าไม่สบายใจก็เอาไว้
ก็
เอาไว้ก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวผมขอไปมันมันเรื่องมันมันซับซ้อนนิดนึงครับ
อางั้นเอาไปเรียบเรียงก่อน แล้วก็ไปตัดสินใจก่อนว่ายังไงดี เพราะว่าเรื่องนี้ <tsk> น่า น่าจะเกี่ยวกับเรื่องทางใจด้วยแหละ
ใช่ ใช่ครับผมใช่
เออ ๆ โอเค งั้นเดี๋ยวให้คุณตาลน่ะไปเรียบเรียง แล้วก็เอาเรื่องเนี้ยไปปรึกษาแฟนก่อน แล้วค่อยมาว่ากันเนาะ
ได้ครับผมได้ครับ
โอเค ขอบคุณมากสำหรับเรื่องนี้นะ คนตกต่ำ เศร้า
ครับ
น่ากลัว แล้วก็ นะ เป็น เขาเรียกว่าคติเตือนสอนใจด้วยนะ
ครับผมอาจจะติดติดขัดขัดๆบ้างก็
ไม่เป็นไร
ขออภัยด้วยนะฮะ
ไม่เป็นไรครับ แค่คุณตาลมาเล่า น้องตาลมาเล่าให้พวกเราฟังก็ขอบคุณมากแล้ว
ขอบคุณครับ
เออ นะครับ ขอบคุณมากเช่นกัน แล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
เช่นกันครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ